เปิดเวทีในช่วงแรกครับกับสาวสวยของทีมรุ่นใหญ่ร้อยรุ่นน้อยล้านอย่างนิมคนึงพิมพ์ในบทเพลงสวยไว้ก่อนได้อย่างสวยงามจริงๆครับกับการคว้าสามร้อยคะแนนเต็มสามารถเปิดหัวสร้างความมั่นใจให้กับทีมไปได้และต่อไปพบกับสุดาศรีลำดวนกับการเยือนเวทีแห่งนี้เป็นครั้งแรกเหลี่ยมเพชรของเธอจะสง่างามแค่ไหนในวันนี้ไปลุยกันต่อได้เลยครับ
กลับมาสนุกกันต่อกับเพชรคู่เพชรสามร้อยนะครับวันนี้เราอยู่กับทีมนี้ฮะรุ่นใหญ่ร้อยรุ่นน้อยล้านครับผมโอ้โหทีมนี้พร้อมอยู่แล้วนะฮะโจทย์เพลงแรกนะฮะนะลูกทุ่งสลับยุคนะครับมาดูคะแนนกันก่อนคนแรกร้องผ่านไปเมื่อสักครู่นี้ฮะน้องหนิมสามร้อยคะแนนและทีมนี้ก็ประกอบไปด้วยนะครับหัวหน้าทีมของเรานะครับอาออสครับแล้วก็พี่เก่งแล้วก็พี่สุดาครับจะร้องเป็นคนต่อไปนะครับผม
ค่ะ
แน่นอนโจทย์มันตั้งไว้เราก็ต้องเลือกเพลงในยุคนี้เพลงนี้จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เราไหมฮะ
มีค่ะ ได้โจทย์เพลงลูกทุ่งสลับยุคนะคะส้มเองก็คิดว่ามันยากพอสมควรเพราะว่าเราก็ร้องลูกทุ่งจ๋าๆหรือว่าร้องหมอลำก็พอได้พอมาให้ร้องลูกทุ่งสลับยุคเนี่ยมันก็รู้สึกว่าต้องทำการบ้านเยอะแล้วก็มันก็แตกต่างกันเยอะมากเลยค่ะใช้ความจำแล้วก็แบบ acting ของเพลงอะไรอารมณ์เพลงมันต่างกันเลยค่ะในการเตรียมตัวเพลงผู้สาวขี้เหล้านี่ก็หนักหนักพอสมควรเพราะว่าหนึ่งดนตรีก็ใหม่ด้วยเราก็ต้องร้องแบบให้เป็นแบบสไตล์ยุคใหม่อ่ะเหมือนวัยรุ่นอย่างเงี้ยว่าเราวัยแบบนี้แต่เราต้องมาร้องเพลงวัยรุ่นแล้วก็ต้องตีโจทย์เพลงให้แตกค่ะแล้วก็อารมณ์เพลงมันก็ต้องได้ก็ก็พยายามจนถึงที่สุดนะคะทำให้ดีที่สุดนะคะตอนซ้อมเพลงนี้รู้สึกว่าตอนแรกก็หนักใจว่าโหจะกลัวจะมีอุปสรรคนู่นนี่หลายๆอย่างเงี้ยแต่พอซ้อมจริงๆแล้วแบบรู้สึกว่าราบรื่นอะดนตรีแบบเขาทำออกมาแบบออกแนวแนวแบบป๊อปไม่เร็วมากเกินไปไม่ช้ามากเกินไปทำให้เราร้องได้ง่ายขึ้นแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าไม่ค่อยมีอุปสรรคอะไรที่เราต้องหนักใจอะค่ะแฟนเพลงนะคะจะได้เห็นความหลากหลายรับรองว่าเปลี่ยนแปลกไปจากเดิมแน่นอนเลยไม่ว่าจะเป็นเพลงกลิ่นไอของดนตรีออกป๊อปป๊อปออกทำให้ร้องง่ายขึ้นเข้าใจเข้าใจง่ายขึ้นแล้วก็มีการเต้นสไตล์เซ็กซี่พร้อมด้วยกับแดนเซอร์แล้วก็รับรองว่าถูกใจคุณผู้ชมแน่นอนค่ะอย่าลืมติดตามชมนะคะ
เจวันเนี้ยอยากเมาอ่ะ ขอแบบจุกๆเลยนะคะ
โอ้อยากเมาก็
กินกันให้หมดละกัน บุยบุย อ้าวเจ๊ สวัสดีค่ะ
จ้า
เป็นอะไรมาอีกเนี่ย
ขอให้เจ๊สองเหมือนเดิม
โอ๊ยอยากเมาขนาดนี้เดี๋ยวแฟนเจ๊ก็มาตามที่ร้านหนูอีกอะ
โอ๊ยไม่ต้องไปพูดถึงมันหรอก
เอ้าเป็นอะไรไหนเล่าให้หนูฟังสิ
ถือหักหลังน้ำตาพังยาวยาวเจ็บปวดร้าวไอ้ฮักเขาผู้สาวเก่าจึงต้องทำใจ ย้อนว่าฮักอยากได้หยังกับปะแค้นให้ แต่ว่าฉากสุดท้ายอายมีคนใหม่เจ็บเด เดินเซ มาหาเสียวขอเพียวเพียวให้เฮาจักจอก เพื่อสิลืมคนหลอกคือเขาได้ สองแปดหาชาลีโอจัดมาชุดโตงานนี้เอาใจเลี้ยงส่งกับการจากไปของคนที่รักดี เมื่อก่อนเป็นคนแสนดีมาวันนี้เป็นคนขี้เหล้าก็ย้อนผู้บ่าวเปลี่ยนผู้สาวทำให้หักพังตำแก้วตำแก้วตำจอกมาถือไอ้หลอกมันก็เลยเป็นลายต่างปิดฉากความหักพังพังด้วยน้ำเมา เดินเซ มาหาเสียวขอเพียวเพียวให้เฮาจักจอก เพื่อสิลืมคนหลอกคือเขาได้ สองแปดหาชาลีโอจัดมาชุดต่องานนี้เฮาใจเลี้ยงส่งกับการจากไปของคนในรักดี เมื่อก่อนเป็นคนแสนดีมาวันนี้เป็นคนขี้เหล้าก็ย้อนผู้เบาเปลี่ยนผู้สาวทำให้หักพังตำแก้วตำแก้วตำจอกมาถืออายหลอกมันก็เลยเป็นลายต่างปิดฉากความหักพังพังด้วยน้ำเมา เดินเซมาหาเสียวขอเพียวเพียวให้เฮาจักจอก เพื่อสิลืมคนหลอกคือเขาได้ สองแปดหาชาลีโอจัดมาชุดโตงานนี้เอาใจเลี้ยงส่งกับการจากไปของคนไม่รักดี เมื่อก่อนเป็นคนแสนดีมาวันนี้เป็นคนขี้เหล้าก็ย้านผู้เบาเปลี่ยนผู้สาวทำให้หักพังตำแก้วตำแก้วตำจอกมาถึงไอ้หลอกไม่ก็เลยเป็นไล่ต่างปิดฉากความหักพังพังด้วยน้ำเมา ปิดฉากความหักพังพังด้วยน้ำเมา
ยูซ่า
กินเหล้ากันแล้ว
ยูซ่า ขอสองเหมือนเดิมนะ
ได้เลยค่ะ
โอ้ยได้เลยจ้าได้เลยจ้ามาทางนี้เลยจ้าสุดหล่อ
โอ้ยเจ๊
นั่งเลยจ้า
เมื่อกี้ยังเศร้าอยู่เลยไปเข็ดเนาะ
ของอย่างนี้เข็ดได้ที่ไหนเลยจ้า
งั้นก็เชิญ
หล่อขนาดเนี้ยกว่าจะดามหัวใจได้อะ
เออ เออเจยู
ค่ะ
เจจูเจยูหรือเจจู
ขอสักสี่ได้ไหม
สี่แก้วเลยเหรอคะ
สี่ขวดอะอยากได้ขวดแดงๆดำๆขาว
ๆพี่พันธุ์ก็ไม่เข็ดเหมือนกันเมียด่าเมียตีกี่รอบก็ไม่ยอมจำเดี๋ยวก็ไม่ได้เข้าบ้านอีกหรอกวันเนี้ย
เรื่องเข็ดเรื่องอะไรยูซ่า
หนูไปแล้วหนูไปแล้วเดี๋ยวหนูโดนไปด้วย
เหรอจ๊ะพี่พร้อมเพลงอุ้ย ขอเวลาแป๊บนึงครับผม
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวสิ
เล่นกับไฟ รู้จักไหมพันธุ์ผู้แตกที่ขอนแก่นนะ
โอ้โหผู้สาวขี้เหล้านะครับผม โอ้โหได้แสดงด้วยนะ โอ้ได้ร้องด้วยวันนี้น่ารักมากๆเลยนะครับผมหัวหน้าครับผลงานของลูกทีมคนที่สองวันนี้
ก็เพิ่งมีโอกาสได้เห็นน้องสาวเขาร้องเพลงสไตล์นี้นะก็มั่นใจว่าต้องได้สามร้อยแน่นอนนะครับผมเพราะว่าเขาทำดีมากครับ
ครับผมน้องหนิมแล้วจ๊ะ
คุณแม่เป็นคนที่เป็นคนเมาที่เซ็กซี่มากค่ะ
ใช่
แล้วดูการแสดงของแม่แล้วเรารู้สึกแบบอยากไปเป็นเพื่อน <laughs> อยากไปดื่มด้วยดูเป็นคนเมาแล้วมันมากค่ะแล้วก็เพลงนี้เหมือนเหมือนเป็นเพลงของแม่เลยค่ะดูแล้วก็เพลิดเพลินเซ็กซี่มากค่ะคุณแม่
จ้าขอบใจจ้า
พอดูแล้วลูกบอกทำไมไม่ชวนลูกคุณแม่
เมาเมาแบบสไตล์แม่ไงจ๊ะ
เออ
จะลุกไปด้วยแล้วค่ะแม่
ครับผมพี่เก่งครับ
โอ้เป็นผู้สาวขี้เหล้าอีกเวอร์ชันหนึ่งที่แบบม่วนมากๆเลยครับแล้วเหมือนเป็นเพลงของแม่จริงๆนะครับแล้วก็เผ็ดแล้วก็แซ่บมากๆครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
นะฮะมาดูคะแนนก่อนร้องจบครับอยู่ที่สามร้อยคะแนนครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรามาฟังเสียงจากคณะกรรมการนะครับผมพี่สุครับ
ต้องยอมรับว่าส้มทำได้ดีมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ใส่อารมณ์เพลงได้ ทำให้เราเชื่อเลยว่าผู้หญิงที่ยืนร้องอยู่ตรงนั้นเนี่ยเป็นผู้สาวขี้เหล้าจริงๆ เหมือนแบบรุ่นใหญ่
ค่ะ
ผิดหวัง แล้วก็กินเหล้าถามว่าแคร์ไหมก็มีแคร์ลึกๆแต่พอมีคนใหม่เข้ามาก็พร้อมลุยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือ feel แบบประมาณนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะใช่
นะน่ารักทำได้ถึงกึ๋นมากนะพี่ชอบค่ะส้มจ้ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
คุณฉลาครับ
จริงๆร้องก็ดีจังหวะก็แม่นทุกอย่างลงตัวแต่ชอบมากที่สุดคือชอบหัวใจคนถ่ายทอด
ขอบคุณค่ะ
คือรู้สึกเลยว่าโอ้โหพอพอได้รับบทไหนก็ไม่ยั้งเลยแล้วก็ดูเหมือนไม่ลังเล เรื่องราวที่ปูมาก็ลงตัวกับเนื้อเพลง และคนร้องก็สวมวิญญาณตรงนั้นลงไป มันก็เลยเป็นสาว ขี้เหล้าในเวอร์ชันของส้มสุดาศรีลำดวนอย่างแท้จริง และก็เพลงนี้อาจารย์นิกเซเลอปี้เขียนในวันเริ่มต้นของค่ายเพลงพอดีม่วนด้วย ดูเหมือนว่าดนตรีในขณะนั้นจะยังไม่สมบูรณ์ซะทีเดียวแต่ก็ปล่อยเพลงออกมา ปรากฏว่าเพลงดังก่อน ดังก่อนดนตรีจะสมบูรณ์ด้วยซ้ำไป
อืม
วันนี้กระดาษแบนมาเติมความสมบูรณ์ให้กับดนตรีเพราะภาคดนตรีก็ทำงานคนร้องก็ทำงานการโชว์ก็เลยลงตัวมากครับวันนี้เด่นมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณคณะกรรมการด้วยนะฮะ
ค่ะ
เรามาลุ้นคะแนนกันนะครับคนที่สองของทีมนี้นะครับก่อนร้องจบครับอยู่ที่สามร้อยคะแนนหลังจากนั้นจะได้กี่คะแนนครับ มาดูผลงานของพี่สุดากันนะครับผมคนที่สองของทีมนี้ครับจะคว้าสามร้อยได้หรือไม่ครับ ขอคะแนนครับ สามร้อยคะแน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
น โอ้โหไม่พลาดเลยนะครับคุณภาพล้วนๆจริงๆนะฮะ สาวๆทำผลงานเรียบร้อยแล้วต่อไปหนุ่มๆครับคนแรกใครเดียฮะในคู่นี้
หัวหน้าทีมอะค่ะ
หัวหน้าทีมก่อนนะฮะอ่ะพี่ออสเชิญครับ เชิญพี่ส้มพักผ่อนด้านนู้นก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันในเพลงคู่ต่อไปนะครับผมอ่ะสาวๆเขาทำผลงานไว้ยอดเยี่ยมเลยนะ
โอ้สุดยอดก็วิตกค่อนข้างจะวิตกกังวลอยู่เพราะว่าบอกตรงว่าดนตรีแนวนี้
อืม
ไม่เคยร้องเลย
อืมนะฮะเพลงที่เลือกมาร้องวันนี้ครับพี่ออส
กระเป๋าสมปอง
กระเป๋าสมปองครับ
ครับ
ถามอโนตครับกระเป๋าสมปองเลือกมาแล้วครับจากพี่ออส
ผมว่าเหมาะนะ เพลงนี้ถือว่าเป็นเพลงแจ้งเกิดของจ่อยรวมมิตรเป็นแชมป์คนแรกของไมค์ทองคำหลายๆคนก็ชื่นชมเพราะว่าการเขียนเนื้อร้องทำนองโดยอาจารย์ศักดิ์สิริมีสมสืบเนี่ยท่านเป็นกวีซีไลท์ ถ้าเรียบเรียงเสียงประสานต้นฉบับเลยก็คืออาจารย์สมพงษ์สมรัก อาจารย์สมพงษ์สมรักนี่ก็เป็นนักดนตรีท่านหนึ่งที่เรียบเรียงเสียงประสานเพลงได้เหมาะมากแต่ผมไม่รู้ว่าการัดแบนด์เขาดีไซน์ดนตรีมาเป็นอย่างไรนะแต่ถ้าเพลงนี้อยู่ในปากของคนที่ชื่อออสโฟเอส ผมว่ามันน่าสนใจว่าเขาจะได้จากผมกี่แดงครับ
ขอบคุณ
อุ้ยกี่กี่กี่เขียวสิครับผม
ไม่รู้
อ๋อ แดงไปก่อนเดี๋ยวเขียวก็ตามมาครับผม
แต่ทั้งหลายทั้งปวง
ครับ
ล้อเล่ง
อ๋อ แหมอ่างก็มาด้วยนะครับผม
เดี๋ยวก็เล่นหนุมานใส่ตลอด
โอ้ยนี่นี่
คนนี้เลยนะฮะ
โอ้ถ้าเขาเล่นตลกนะเป็นลิงเป็นหนุมานนี่ไม่มีใครเกินเขานะ
ยัง
เนี่ยเล่นอะไรก็ฮาคนนี้
เลยเป็นเป็นชื่อเลยนะอ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้านะเราจะได้มาฟังเสียงของน้าออสกันนะฮะกับเพลงกระเป๋าสมปองนะครับพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาครับเพชรคู่เพชรสามร้อย